สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆมาให้ชมเช่นเคยนะครับ คู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนชอบนะครับ เจอกับท่านจอมยุทธนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า ขึ้นหมายเลขห้าไหมอ๋อมึก อ๋อขึ้นหมายเลขห้า จะโดนแย่ไปสิบหกไม่ได้ต่อสองอยู่ดี เหมือนจะหมดทางเดินครับ เสียฟรีไปหนึ่งตัว เอาคืนได้ไหม น่าจะได้คืนอยู่หนึ่ง เอาไงครับ มาเข้าฮอตอีกตัวดีกว่าครับ ถ้าไปไล่จับกินเขา เขาน่าจะไปเข้าฮอตไวกว่าเดิม ไม่คุ้มครับ เมื่อกี้ถ้าเข้าหมายเลขสี่โดนสองนะครับ คือมาจับสิบสี่ แต่เข้าหมายเลขสามก็โดนเข้าฮอตนะครับ นี่ตัดทิ้งเลยครับ ตัวปัญหาว่างั้น โอ้ มีโอกาสเสมอกันสูงครับ เกมคู่นี้ จับกินเลยไหม หลบ จับ จับกินยี่สิบห้าไม่ได้นะครับ จะโดนสอง หลายคนพลาดบ่อยนะครับ จังหวะไล่ไป หืม เกิดอะไรขึ้นครับ หมดเวลาซะงั้นครับ น่าจะอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือเปล่าครับ เพราะว่าเกมเสมอกันแบบนี้ไม่น่าจะ ไม่งั้นก็มีคนโทรเข้านะครับ ก็เลย เดินกดเดินไม่ได้ เสียดายแทนนะครับ ก็เลยพลาดไป ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นใหม่ได้ เพราะเราเล่นสนุกขำๆไม่ได้เล่นเอาอะไร ตั้งฐานเตรียมแย่สองเอาเข้ากินฟรี ไม่ฟรีครับ โดนสามครับจังหวะนี้ ไหวหรือเปล่าจะสู้ไหม โอ้โห สปิริตสูงครับ สี่ต่อสี่ หลบไม้สิบแปด หลบมาสิบแปดไล่ก็น่าจะไล่มาอีกเพื่อให้ ตกตาที่จะโดนสอง ไม่ได้นะครับ สิบห้าโดนสอง แก่ยากครับมาแบบนี้ ก็มีผู้เข้าชมด้วยสองคน ไล่อีกรอบเข้ามุมครับ ยี่สิบ โอ้โห มุ่งหน้ามา จะโดนสองเอาจนได้ครับ ไม่เหลือ แม่แต่แกสปิริตสูงครับ รู้ว่าแพ้แต่กินสองก็กิน ใช้ได้ครับคนนี้ จบเกมนะครับ ก็เป็นท่านจอมยุทธนะครับ ชนะไปสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นเซียนหกสี่นะครับ เจอกับท่านเซียนต่อ ท่านเซียนหกสี่นี่ก็ฝีมือใช้ได้นะครับ ชื่อเขาเป็นตัวเลขนะครับ ดูสถิติแล้วก็ น่าตกใจมากครับ ชนะ ประมาณน่าจะพันหรือสองพันกว่าเกมนะครับ แพ้ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบกว่าเกม ถือว่าเป็นสถิติที่น่าทึ่งมากครับ หลายคนนะครับสถิติดีๆ แต่เราอะไม่เคยดูเขาก็มีนะครับ ท่านเซียนต่อนี่ก็ เคยติดท็อปสิบบ่อยครั้งนะครับ น่าจะสูสีกันใช้ได้ แลกไป ดูว่าใครจะหมดทางเดินก่อน ดูเหมือนว่าท่านเซียนต่อจะ หมดทางก่อนนะครับ จะต้องโดนฟรีไปหนึ่งตัว ว่าแล้วเชียว ไม่รีบเข้าครับ อีกฝั่งก็ยังไม่กล้าฆ่าฮอตนะครับ ฆ่าไปก็เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าหมากน้อยกว่าหนึ่งตัว ก็เลยต้องหาจังหวะไปเข้าฮอตแล้วหาจังหวะต่อกินสองให้ได้ เพื่อชิงการเสมอ อืม เข้ายี่สิบแปดคนละตัวไปเลยครับ จังหวะนี้ ยอมครับ เดินให้กิน ก็เป็นท่านเซียนหกสี่นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปในเกมแรก โอ้ เจ็ดนาทีกว่า เกมเดียว เล่นกันนานครับ คิด คิดกันนานคู่นี้ เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ย รวมกับคู่แรกด้วย ขออภัยครับ ดูผิด นึกว่าแต่เกม เกมยังคู่แรกอยู่แลกไหมครับ หรือว่าจะตันไว้ก่อน อือหือ ตั้งฐานมาแบบนี้ ทะลวงเข้าไปอีกครับ สิบเก้า นี่ครับ ตัดกระบวนท่าของคู่ต่อสู้สองสองไหมครับ นี่ กล้าได้กล้าเสีย ทันเซียนต่อไม่สามารถเข้าฮอตได้นะครับ เข้าสามสิบโดนค่าฮอต เข้ายี่สิบเก้าก็โดน ไม่เข้าก็โดนครับ แหม ทางเลือกไม่เยอะ ขึ้นหมายเลขเก้า น่าจะโดนต่อสองไหม อ๋อ ไม่เอานะครับ ถ้าเป็นเซียนอีกท่านหนึ่งเนี่ย จังหวะแบบนี้น่าจะเดินให้กินสิบแปดนะครับ เขาไม่สนใจนะครับ ว่าเขาจะเอาชนะหรือเปล่า เพราะว่าเขาชนะหนึ่งเกมแล้วเขาขอแค่เสมอก็พอนะครับ คล้ายๆว่าต้องการเหรียญเยอะๆนะครับ เป็นเทคนิคของเขา แต่บางคนก็ต้องการชัยชนะสองเกมเลย เข้าเกณฑ์ครับ หลบ ยอมครับ เดินให้กินค่าฮอตจบเกมนะครับคู่นี้ ก็เป็นท่านเซียน หกสี่ นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปสองเกมรวดเลยทีเดียวเชียว มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ นี่เป็นท่านเซียนพ่นนะครับ หมังความสีส้ม เจอกับท่านเซียนงง หมากสีเหลือง ท่านเซียนงงนี่ก็เคยเอาฝีมือให้ชมแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับ อย่างเด็ด โอ้ ยี่สิบห้าโดนสองครับจังหวะนี้ จบครับ เข้ากินไล่เข้ามุมไปก่อนหนึ่งตัว หืม ปล่อยให้มาถึงฮอตได้ครับ น่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับงานนี้ สี่สาม มีโอกาสลุ้นครับว่าท่านเซียนพลจะ พลิกล็อกเอาชนะได้นะครับ โอ้ พลาดครับ มาเจอมาหยุดอยู่ตำแหน่ง นี้โดนเลย ยอมครับไม่ไหว มีโอกาสชนะได้นะครับเกียร์แต่พลาดเองนะครับ ก็เลยเป็นฝ่ายโดนจัดการเลย เป็นท่านเส้นงงนะครับเอาชนะไปก่อนในเกมแรกเรามาชมเกมที่สองคู่นี้แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ สิ่งสำคัญชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำในคลิปได้เลยนะครับ อยากให้เอาใครเอาคู่ไหนมาชมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าเจอของเขาเล่นนะครับ ก็จะ บันทึกมาชมนะครับ แล้วทำมาเป็นคลิปนะครับ ขึ้นสิบสามครับจังหวะนี้ นั่นไง ไปครับหมายเลขสิบโอ้ไม่ เข้ากินก่อนว่างั้น หลบมาสิบเจ็ดก็น่าจะแย่มายี่สิบสอง แล้วอีกฝั่งก็เหมือนจะหมดทาง อาจจะปล่อยให้กินครับ สี่สี่ แต่เป็นท่านเส้นงง เป็นฝ่ายได้เปรียบครับ อยู่ไกลตำแหน่งฮอตฮอตถึงสองตัว กาคาฮอตไหมครับ สองแรกหนึ่ง อืม ทำอะไรของเขาครับ โอ้ โดนสองครับจังหวะนี้ ทำแบบงงๆครับ โดนซะเองก็เป็นท่านเซียนงงนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปสองเกมรวดนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ